สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการครูแว่นTechnofarmนะครับผม อ่าใน part นี้เราก็กลับมาที่เรื่องของดินนะครับ Geoponics ทีนี้คราวที่แล้ว เราได้ทำการ เพาะจากเมล็ดไปแล้ว วิธีการแบบง่ายๆบ้านๆทำให้ดูให้ได้ บ้านไหนก็ทำได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเพาะปลูกอีกวิธีหนึ่งนั่นคือวิธีที่ ขยายขยายพันธุ์ได้ไวเนาะแล้วก็เป็นเป็นเทคโนโลยีที่คนเขาก็คิดกันขึ้นมา นั่นก็คือการปักชำ อ่า ใครไม่เคยทำมาทำไปด้วยกัน การปักชำตามคำนิยามของเขาคือการตัดส่วนใดส่วนหนึ่งของพืช เช่นใบกิ่งลำต้นรากออกจากต้นเดิม แล้วไปเก็บไว้ในที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมทำให้ส่วนต่างๆดังกล่าวของพืชงอกรากออกมา ไปเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่ได้ อืมน่าสนใจไหมการขยายพันธุ์พืชนะครับ แบบเร็วก็คือ ตัดยอดมันออกมานะครับ แล้วก็เอามันไปปักชำ นั่นเอง ทีนี้วันนี้เราจะทำการทดลองกันว่าผมปักชำแล้วผมจะเปรียบเทียบผล ได้อย่างไรนะครับ โอเคไหม อ่าทีนี้เราจะทำการทดลองโดย ใช้การปักชำแบบธรรมดา และก็การปักชำแบบควบแน่นนี่ การควบแน่นก็คือการตัดตัดกันกิ่ง ตัด ตัดกิ่งนั่นแหละออกมาเป็นแผลรูปปากฉลาม ใช้กรรไกรเจาะดินลงไปสามในสี่ส่วนของดิน แล้วก็นำกิ่งที่เสียบมากดลงไป แล้วก็เอาถุงพลาสติกมาครอบอย่างที่เราเห็นน่ะ เอาถุงมาครอบไว้ เอาหนังยางมามัดไว้ เพื่อไม่ให้อากาศข้างในมันออก โอเคไหม พออากาศข้างในมันไม่ออก มันก็ อากาศข้างในกับข้างนอกจะต่างกัน ก็จะเกิดกระบวนการควบควบแน่นขึ้น โอ้ยพูดเสียงแม่งพันกันแหละ พอทิ้งไว้สักสิบห้านาทีเอาไว้ในที่ตลาดอากาศถ่ายเท รากมันก็จะงอกออกมาให้เห็นอ่านี่ก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือการควบแน่น ทีนี้ก่อนที่เราจะทำมาทำการทดลองกันเนี่ยเหมือนเดิมครับ อภิธานศัพท์ก่อน การควบแน่นคืออะไร เออเรามาอธิบายกันว่าการควบแน่นก็คือภาษาอังกฤษเรียก condensation เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะจากเชิงกายภาพจากสถานะที่เป็นก๊าซให้กลายมาเป็นของเหลว นั่นเอง การควบแน่นนั่นก็คือ ตรงข้ามกับการระเหยจำการระเหยได้ไหม การระเหยคืออะไรพี่ การระเหยคือ น้ำที่อยู่ในสภาวะเป็นของเหลวนะครับ สะสมอุณหภูมิที่ผิวโอ้โห เหมือนน้ำที่ที่ที่อยู่บนผิวน้ำเนี่ย ถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆลำธารเราจะรู้สึกว่ามันชื้นๆเนาะทั้งๆที่ เอ๊ะ มันระเหยมาได้ไงอะเรายังไม่ได้ต้มน้ำเลยน้ำมันได้เดือด การระเหยทำได้หลายวิธี วิธีหนึ่งก็คือ การระเหยจากน้ำกลายเป็นไอ เออ ระเหยจากน้ำกลายเป็นไอได้ไงพี่ เมื่อมีแดดส่องลงมาความร้อนจากข้างบนตึมตึมตึมส่องลงบนผิวน้ำแล้วโมเลกุลของน้ำที่เล็กมากๆผิวชั้นบนเลยนะเมืองเมืองหน้าด่านเลยชั้นบนเลยผิวเล็กๆโดนความร้อนเยอะๆมันจะหลุดขึ้นมาเป็นไอเลยเว้ย เออพันธะของมันจะหลุดขึ้นมาเลย คือมันทนความร้อนตรงนั้นไม่ได้สำหรับหนึ่งโมเลกุลของมันนะการระเหยมันก็เลยมีไม่มากนะไม่ได้แบบระเหยแบบน้ำหายไปจากสระ โอเคไหมเช่นเราเอาน้ำวางไว้เฉยๆเนี่ยวันดีคืนดีน้ำมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะมันเกิดการระเหยขึ้นมันเจอความร้อนมันมันหายไปทีละชั้นนะชั้นที่บางมากระดับไมครอนนะ ค่อยๆหายไปความร้อนมันอยู่ตรงนั้นค่อยๆหายไปค่อยๆกินไป แดดค่อยๆกินกินไปเรื่อยๆมันก็ระเหยขึ้นมากลายเป็นน้ำกลายเป็นความชื้นขึ้นมา โอเคไหมเดี๋ยวไอ้ไอ้เทคโนโลยีการระเหยเนี่ยเราก็ใช้ในการเพาะปลูกได้เหมือนกันถ้าเรียก wicking bed เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันนะครับทีนี้ควบแน่นคืออะไร เห็นภาพขวดไหมครับเราเอาขวดน้ำ เดี๋ยวผมจะอธิบายเชิง อธิบายจากให้มันยากขึ้นเลย <laughs> โอเค เอาหยิบอ้าวทุกคนหยิบขวดน้ำออกมาจากตู้เย็นอ่าใครมีใกล้ๆมือหยิบออกมาแล้วฮะจะได้เห็นเห็นด้วยกันฮะ อ่าปาฏิหาริย์มันจะมีจริงวันนี้แล้วครับ หยิบขวดน้ำออกมาตั้งเอาไว้สักพักหนึ่งเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยไอ้น้ำมันมาจากไหนวะมันมาเกาะที่ขวด สังเกตไหม มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ แล้วเราทำให้ไอ้น้ำเนี่ยออกมาได้มากด้วยนะถ้าน้ำขวดนั้นมันแช่อยู่ในบริเวณที่เย็นจัด มันเกิดอะไรขึ้น เกิดความแตกต่างของอุณหภูมิใช่ไหม น้ำในขวดมีความเย็นกว่าน้ำที่อยู่ข้างนอกอุณหภูมิห้อง เอาน้ำเอาหยิบน้ำจากช่องฟิตออกมาเลย แล้วไปวางกลางแดดยิ่งต่างกันมากไอ้น้ำยิ่งเกิดขึ้นเร็วไอ้น้ำเนี่ยมันเกิดจากอากาศข้างนอกนะ อากาศข้างนอกที่ ที่จับตัวกัน อากาศข้างนอกที่ร้อนแล้วไปเจอเย็นอากาศข้างนอกจะเกิดแกนครับมันจะมีแกนเขาเรียก เราต้องมาดู ภาพนี้ประกอบอ่า หยดน้ำฝนมีขนาดสองมิลลิเมตรหยดน้ำขนาดใหญ่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรหยดน้ำขนาดเล็ก ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตร แกนควบแน่นสำคัญที่สุดมันจะรวมเป็นแกนเว้ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง มิลลิเมตรไอตัวนี้แหละไอตัวนี้แหละ มันจะวิ่งไปเกาะ ไปเกาะกับหยดน้ำอื่นๆ โอเคไหมเมื่อเจอความร้อนโมเลกุลมันจะสั่นตัวไอแกนเนี่ยตุ๊บไอแกนเล็กก็จะไปเชื่อมหยดน้ำขนาดเล็กไปเชื่อมกับกลายเป็นหยดน้ำขนาดใหญ่ก่อตัวขึ้นมา โมเลกุลมันวิ่งเนี่ยมันร้อนเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งความไอไอไอน้ำตัวเล็กๆก็ไปชนกันพอชนกันมันก็ดูดกันเหมือนแม่เหล็กอะดูดดูดดูดมันก็จะเป็นน้ำที่ไปเกาะอยู่ข้างขวด หลักการทำงานเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดสลับใหม่ล่ะเราลองสลับสลับมุม เราเอาต้นพืชนั่นแหละ แล้วก็เอาเอาถุงครอบฟุบปิดปากถุงไว้ เกิดอะไรขึ้น พอปิดปากถุงไว้ อากาศข้างในชักเริ่มร้อน ถูกไหม อากาศข้างในชักเริ่มร้อนกว่าข้างนอก พอเริ่มร้อนกว่าข้างนอก เฮ้ยทำไมมันมีไอน้ำอยู่ในถุงวะ เพราะอากาศในนั้นน่ะมันสร้างมันมีแกนมันมีแกนของมันขึ้นมา และไอแกนของมันน่ะก็ไปสร้างให้เป็นไอน้ำเกาะอยู่บริเวณภายใน นั่นคือการควบแน่น อากาศข้างในในถุงนั้นน่ะมันจะร้อนกว่าอากาศที่อยู่ข้างนอก มีผลต่างอุณหภูมิเมื่อไหร่ไอน้ำจะเกิด ปัญหาคือมันจะเกิดข้างในหรือเกิดข้างนอกนี่ก็แล้วแต่คุณ นะครับ ว่าเราออกแบบให้มันเป็นยังไง นึกภาพออกไหมนี่คือการควบแน่น แล้วทำไมต้องเอาไปวางในที่ที่มันอากาศโปร่งๆ ก็เพราะว่าถ้าไปวางในที่อากาศไม่โปร่ง เช่น ไปวางในห้องที่มันทึบๆ อากาศมันจะร้อน พอมันร้อนพืชชอบไหม ใครชอบอากาศร้อนมั่ง เนี่ยกลางวันไปนอนเลย ตอนบ่ายโมงไปนอนกลางแดดเลยดูนอนหลับไหมมันนอนไม่หลับอ่ะ มันเครียดไปหมดอากาศมันร้อนอ่ะ มันต้องอากาศพอดีพอดีแต่มีความต่างกันอยู่ แล้วก็มีความชื้นเขาต้องการสร้างความชื้นให้มันเกิดขึ้นครับ พอความชื้นเยอะๆ ต้นไม้มันก็ จะออกรากเร็วขึ้น อ่า โอเคไหม นี่คือการควบแน่น กระบวนการมันเป็นอย่างนี้ นี่ โอเคไหม บางทีเราอาจอาจจะไม่เคยรู้ว่า เอ๊ จริงๆเรารู้แหละ ผมแค่เอามาอธิบายฟังให้มันสนุกสนุกไม่ ให้มันปวดหัวเข้าไว้นะครับ อ่ะ ทีนี้วันนี้เราก็เรียนรู้เรื่องการควบแน่น แต่ปัญหาของของการปลูกพืชที่เราเห็นมาก็คือที่เราได้ยินมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะ การทดลองขยายพันธุ์พืชโดยวิธีปักชำ ผมจะทดลองสองแบบ เปรียบเทียบเลย เปรียบเทียบกับคนที่เคยฟังทางการเกษตรมานะครับ ซึ่งไม่ต้องไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะ แล้วแต่ผมทำสนุกสนุกนะ แต่ใครสนใจก็ลองดู ปักชำกิ่งแบบธรรมดาคืออะไรวะพี่ ตัด เสียบ จบฮะ เอาดินถมๆ เติมความชื้นเข้าไปแล้วก็ไปวางที่ร่มฮะ อ่า ผมจะทำด้วย นะครับ กับวิธีที่สอง ปักชำกิ่งแบบใช้การควบแน่น เราจะใช้วิธีการควบแน่นครับ และใช้น้ำยาเร่งราก ทีนี้ล่ะ วัตถุประสงค์ที่เราต้องการก็คือเปรียบเทียบราก วิธีไหนได้รากดีที่สุด ผมก็ลองดูจากกระบวนการที่ทำมาทั้งหมดแล้วที่เขาทำกันมานะครับ สิ่งที่เห็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องใส่เข้าไปก็คือ ตัวเร่งปฏิกิริยา ตัวนี้ผมใช้ น้ำยาเร่งรากครับ น้ำยาเร่งรากก็คือที่เขาทำกันอะ เอาเครื่องดื่มชูกำลังผสม ผงชูรสผสมกะปิอ่าแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยตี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 กัน แล้วก็เอารากไม้ไปแช่ สิบห้านาที รากไม้ที่เราตัดออกมานะ ประมาณนั้นนะ ผมก็ใช้น้ำยาเร่งรากอย่างนั้นแหละไม่ไม่ได้สูตรพิเศษอะไรกับใครเลยแต่เพียงเราต้องการว่าเราทำวิธีไหนแล้วรากมันจะออกมาเร็วที่สุดในวันจำนวนวันที่เท่ากัน ลองดูสองวิธีนี้สิอันไหนจะออกมาดีกว่าปักแบบธรรมดาตามนั้นเลย กับปักโดยน้ำใช้น้ำยาเร่งรากแล้วควบแน่นด้วย double เข้าไปเลยฮะ เป็นก็เป็นวิธีที่เขาใช้กันในในในท้องตลาดทั่วๆไปนะผมเพียงแต่อยากรู้ เฉยๆ ก็เลยลองทำการทดลองดูนะครับ เปรียบเทียบด้วยอะไรมั่ง หนึ่งเขาจะมีวิธีใช่ไหมสังเกตไหมบางคนก็บอกเอ้ยเสียบไปเลยบางคนบอกลดใบหน่อยเพื่อลดการคายน้ำ เออ ผมก็เล่นเลยฮะ ปักปักชำแบบธรรมดาลดใบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือมาไงมางั้นเลยฮะ จะเต็มยังไงเต็มอย่างนั้นเลยเออมาแบบธรรมดาบ้านๆเลย วิธีที่สองเอาใบมันออกครึ่งนึง เอาออกครึ่งนึงคืออะไรวะพี่นับเลยสมมุติว่า ทั้งกิ่งที่เราหยิบมามีร้อยใบเอาออกห้าสิบใบเหลือห้าสิบใบจบ วิธีที่สามเอาแบบสุดตีนเลยเขาบอกมันมันมัน มันคายน้ำเยอะใช่ไหม เฮ้ยกลัวกลัวเฮ้ยมันคายน้ำเฮ้ยเอาออกแม่งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย มีร้อยใบเอาออกเก้าสิบเอาเก้าสิบใบอ่ะเหลือสิบใบพอเออให้มันเหลือแต่ แต่กิ่งมาเลยแล้วก็มีใบนิดๆหน่อยๆอ่า แกล้งแม่งเลย วิธีที่สองก็เหมือนกันครับแต่ใช้การควบแน่นและใช้น้ำยาเร่งรากลดใบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลดใบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดใบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้เราออกแบบการทดลองแบบสนุกสนุกง่ายๆอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองมาดูผลกันดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ความแตกต่างของรากมันจะต่างกันแบบเห็นฟ้ากับเหวเลยไหม ถ้ามันต่างกันแบบฟ้ากับเหวเราสรุปได้เลย แต่ถ้ามันไม่ต่างกันแบบฟ้ากับเหวเราก็สรุปได้เหมือนกันนะ โอเคไหมนี่เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างนะที่เราทำสนุกสนุก แค่นั้นเองโอเคไหมครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆก่อนจะไป part สุดท้าย part ทฤษฎีแล้วก็ไปโฆษณาครับ อ่า โฆษณาวันนี้เราได้อะไรมา เรามากับไฟแช็กซิปโป้ครับผมไฟแช็กซิปโป้ไฟแช็กน้ำมันไฟแช็ก made in ยู เอส เอ มีกันมานานตั้งรุ่นพ่อรุ่นปู่ก็มีใช้บางบ้านยังมีอยู่เลยลองไปหาซื้อดู ลองไปหาลื้อดูว่ามีไหม อ่าวันนี้เรามา เป็นรุ่น Six Pack นี่เดี๋ยวนี้ซิปโป้มันก็ออกออกแบบออกลายมาแต่ก่อนมันไม่มีแบบไม่มีลายฮะ เออผลิตผลิตมาใช้ในกองทัพเลยฮะอึดถึกทนใช้งานได้จริงใช้งานได้หลายอย่าง ไฟแช็กซิปโป้โดนลมโดนลมไม่ดับโดนลมแบบไม่ไม่ใช่จงใจจะดับมันนะลมลมแบบธรรมดามันไม่ดับครับมันก็ยังเผาไหม้ได้ต่อเพราะมันเป็น น้ำใช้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 น้ำมันที่มันระเหยฮะอ่าโอเคไหม นี่เดี๋ยวนี้มันก็จะมีลายมีอะไรมากขึ้นพี่ครับมันจะลอกไหมลอก ไม่ลอกเอามาคืน เพราะว่ามันเป็นกระบวนการเคลือบสีผิวมันฮะ โอเคไหม ยังไงก็ลอก มันเหมือนทำสีรถยนต์น่ะ แต่ช่างแม่งเหอะ จะลอกนิดลอกหน่อยไม่เป็นไรมั้ง ซื้อมาเล่นซะหน่อย เออ แต่ถ้าคุณคิดมากชีวิตนี้คุณจะไม่มีทางได้ใส่รองเท้าสีขาว ถ้าคุณกลัวมันเลอะ อยากลองใส่รองเท้าสีขาวไหม อยากลองเล่นซิปโป้ไหมอะไรเงี้ย ซื้อเลย สนใจก็ซื้อไป ผมแค่บอกเฉยๆใช้ไปนานมันตกมันรั่วมันก็กระเทาะของมัน ตามธรรมดา แต่เราได้ซื้อแล้วเราไม่ต้องกลัว ถอดออกมาก็ได้ครับ นี่คือ body ของมันนะครับ เวลาเราใส่น้ำมันถ่านไส้ ก็จะใส่ทางด้านล่าง ถ้าใครทำไม่เป็นมาที่ร้านผมสอนให้นะครับ รุ่นนี้ Ready to Light นะครับ ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท มันเป็นรุ่นเก่าแล้วล่ะนะ ก็เอามาเหลืออยู่ สองสาม ชิ้นในร้าน ถ้าใครสนใจซื้อทางช่องทางนี้ก็ติดต่อเข้ามาครับ แต่ว่าเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะ ราคานี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษ ถ้าใครสั่งซื้อมาทางช่องทาง YouTube ผมส่งให้ฟรี อี เอ็ม เอส ไปเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันก็เหลืออยู่ไม่กี่อันละ เผื่อเพื่อนๆสนใจดูโฆษณาแล้ว เอ้ยอยากมีสักอันนึง เวลาซื้อไปเนี่ยเราก็ไม่ได้แถมน้ำมันไปนะ ต้องซื้อน้ำมันเพิ่มเอา หรือถ้าคุณไม่สะดวกอยากไม่อยากใส่น้ำมันเอ่อซิปโป้ก็ใช้น้ำมันก๊าซประเภทอื่นก็ได้ เพียงแต่ว่ากลิ่นมันจะไม่หอม คุณภาพมันจะไม่ดีเท่าคุณภาพของซิปโป้เท่านั้นเอง แต่ถามว่าใช้ได้ไหมพี่ ใช้ได้ เออ ถ้าที่บ้านมีน้ำมันอันที่มันเหลือๆอยู่ก็ใช้ไปก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร แต่ว่าเราได้ไฟแช็กมาเล่นป้องแป้งป้องแป้งสนุกสนุกดี อ้าว โอเค ไปกันต่อครับผม อ่า วันนี้ผมได้อะไรมา วันนี้ผมได้เขาเรียกไทรญี่ปุ่น เออต้นไทรญี่ปุ่น เอาไปทำบอนไซได้นะครับ ใบจะประมาณนี้มันๆสวยๆนะครับ เป็นต้นที่ขยายพันธุ์ได้ก็ตัดกิ่งมา พอดีน้าเขาให้มา ผมเห็นแล้ว เอ้ย เฮ้ย ต้นนี้น่ารักดีว่ะ เราลองมาทำอะไรเล่นกับมันดู แกก็ให้มาถุงเลยฮะ <laughs> ที่ให้คือมันรกหน้าบ้านแก เอา เอาไปเลย รกว่ะ อะไรเงี้ย อ่ะ ได้มาถุงหนึ่งครับ ทีนี้แหละผมจะทำการทดลองแบบเมื่อกี้นะ สิ่งที่เราต้องการคือ อ่า น้ำยาเร่งรากครับ เขาทำไว้แล้วสูตรปกติฮะ ไปดูใครเขาทำก็ได้ ผมไม่ต้องทำให้ดูก็ได้ มีแก้วฮะ แล้วก็มีดิน อ่า พอเราเตรียมพวกนี้มาปั๊บ เตรียมน้ำยาเร่งรากมาตาม ตามผลที่ผมต้องการเลย ถ้าใครอยากทำการเกษตรแล้วไม่อยากให้ดินมันเข้าไปอุดตามเล็บ แล้วจะต้องมาตัดเล็บให้ ให้กุด ใส่ถุงมือก็ได้นะครับ อ่า ผมเนี่ยใส่ถุงมือ ดินมันจะได้ไม่เข้าไปในเล็บนะ เออ โคตรอนามัยเลย เอาแล้วแต่พี่ไม่อยากใส่ก็แล้วแต่ผมสะดวกอย่างเงี้ย มันง่ายดีเวลาหยิบจับมันไม่เข้าไปในซอกเล็บไงดินมันไม่เข้าไป อย่างนี้เลย ทำงานได้ไวดีด้วย เสร็จก็ถอดมันออกนะครับ แล้วแต่กรรไกรฮะ กรรไกรเอาไว้ตัดถุงปุ๋ยฮะ แก้วเอาไว้ใส่ดินนะครับ มันคือแก้วที่เหลือ เท่าที่เหลือจากที่ผมใช้อ่ะ ก็หยิบหยิบมาฮะ เอาของใกล้ๆมือไม่ต้องไปซื้อใหม่ มองซ้ายมองขวาดูใครมีแก้ว ทุกวันนี้นะ ถ้าสนใจ ถ้าสนใจทำ ทำเกษตรนะ เก็บขวดเก็บอะไรไปนะเฮ้ย กินน้ำกินอะไรเอากลับบ้านมาอย่าไปทิ้งนะ เอามาตัดหัวใช้ได้หมด แล้วเราก็เตรียมแยก แยกไอ้กิ่งพันธุ์ที่เราได้มานะครับ ก็แยกแยกมันมากองไว้ อื อย่างที่บอกนะนี่คือต้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> ต้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเอาใบออก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ กวนตีนนั่งเลยอ่าอย่างเงี้ยลดการคายน้ำใช่ไหมเอาออก ดูซิมันจะมีผลกับรากไหม นะครับ อ่าทีนี้ผมก็เอามาปักแช่แช่ไว้สัก สิบห้า นาทีนะฮะ กระบะกระบะแช่ผมมันเล็กนิดเดียวก็แบ่งแบ่งกันแช่ครับ อันนี้ต้นร้อยฮะ นี่ต้นร้อยคือไม่เอาใบออกเลยไปแม่งเงี้ย อาจจะเด็ดข้างล่างออกนิดหน่อยเป็นส่วนที่เราจุ่มลงไปในดิน ปั๊บ อ่าอันนี้ก็แบบเป็นกิ่งใหญ่หน่อยก็มีฮะก็สลับกันไปกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ นี่แล้วก็ตัดใบออกใบมันก็จะร่วงแล้วใบจะเอาไปทำอะไรครับผม ทำปุ๋ยฮะ เก็บไว้ก่อนเอาไปทำปุ๋ยได้ อ่านี่ก็ดินแล้วก็ตัดมาก็เป็นดินดำอย่างเงี้ย เราก็ปุ๊บปุ๊บก็เสียบลงไปนะ อันนี้เป็นต้นร้อย นะครับแล้วก็แบ่งดินเอาไว้วิธีการก็คือเอาแก้วมาเอาดินใส่เอาน้ำใส่เข้าไปให้มันให้มันชุ่มชื้นนะครับ ไอ้ต้นที่ คือใส่น้ำเข้าไปให้มันชุ่มๆอ่ะไอ้ต้นที่อยู่ข้างนอกที่ไม่ได้ใส่ที่ที่ไม่ได้ทำควบแน่นปักชำธรรมดาแล้วก็ service ได้พรุ่งนี้แล้วก็เอาน้ำฉีดฟอกกี้ฉีดให้มันชื้นๆอ่ะฉีดทุกวันน่ะแต่ไอ้ส่วนที่ทำควบแน่นแล้วไม่ต้อง service ปล่อยไว้อย่างนั้นอ่ะ โอเคไหมวิธีการข้อดีของควบแน่นคือทำครั้งเดียวแล้วไปนอนเลย รอวันมันงอกอย่างเดียว ถ้ามันงอกนะ <laughs> มันมีไม่งอกเลยนะแล้วแต่นะถ้ากิ่งมันยังเล็กเกินไปมันยังยืนด้วยตัวเองไม่ได้คืออย่างนี้ต้นไม้เนี่ยถ้าเราตัดออกมาปุ๊บอาหารน่ะมันจะอยู่ที่ต้นของมัน นะครับ กับที่ใบมันน่ะรับแสงมาเพื่อสังเคราะห์แสงทีนี้ล่ะ มันไม่มีรากแล้วมันจำเป็นจะต้องมีกระบวนการในการสร้างรากขึ้นมา นั่นเองครับก็คือใช้ความชื้นแล้วมันจะต้องใช้ตัวของมันน่ะดัน ดันดันขาของมันน่ะที่มันเป็นรากให้มันออกไปหาอาหารได้เพิ่มเติมครับเพราะตัวอาหารมันอยู่ในลำต้นอืมนี่คือความฉลาดของมนุษย์ที่ถึงถึงได้ทำการปักชำ โอเคไหม แต่การปักชำมันจะทำให้ไม่มีรากแก้วสำหรับต้นไม้ที่มีรากแก้วนะ อืมแต่ก็ไม่รู้นะบางต้นอาจจะมีก็ได้ผมไม่ไม่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่เท่าที่ลองทำมันก็ไม่เห็นมีมันจะมีรากหาอาหารอย่างเดียว รากแก้วส่วนใหญ่จะเกิดจากต้นที่เพาะจากเมล็ด ประมาณนั้นนะแต่ว่ารากพวกนั้นก็เยอะพอที่จะยึดต้นได้ครับ มันจะต้องสมดุลกันต้นไม้เนี่ยมันฉลาดอยู่อย่างหนึ่ง คือมันขึ้นสูงเท่าไหร่รากมันก็จะยิ่งแน่นเท่านั้นอ่ะ มันต้องรักษาโครงสร้างของตึกมันเอาไว้มันไม่มีทางโตขึ้นไปแล้วล้มตึ้งลงมาหรอกยาก แล้วถ้าตรงไหนบริเวณนั้นนะมันมีลมแรงนะบึ้มบึ้มบึ้มลำต้นมันจะยิ่งใหญ่มากฐานมันจะแน่นเลยเพราะมันรู้แล้วมันอยู่กับธรรมชาติที่ลมแรงๆมันจะล้มไม่ได้ฐานต้องแน่นก่อนที่มันจะขึ้นไปข้างบน ธรรมชาติจะบังคับให้มันเป็นอย่างนั้นครับอ่าโอเคไหม อ่ะมาต่อเตรียมดินเสร็จเดี๋ยววันนี้ไม่จบ อ่ะปักเรียบร้อยวางไว้ในที่ร่มอ่า อ่าต้นสองต้น สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือใบอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่มาอ่าต้นสามต้นห้าสิบก็มีเอาครึ่งครึ่งลองดูดิ เอออะไรมันจะดีกว่ากันวะในระบบแบบนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นต้นไอ้สองต้นข้างล่างนี่ครับเป็นต้นห้าสิบ ต้นห้าสิบต้นซ้ายต้นขวาเป็นต้น สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เตรียมสำหรับทำควบแน่นนะฮะเราก็ทำไปเรื่อยฮะ เติมน้ำวิธีเจาะรูผมก็กรรไกรเสียบแล้วก็หมุนเนาะฮะบ้านๆเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไปได้งานที่ไวครับวิธีทำก็ไปทำบน บนตู้แอร์นั่นแหละคืองี้เวลาเราทำงานเนี่ย ไปนอกเรื่องอีกแล้ว เวลาเราทำงานเนี่ยผมมักจะใช้วิธีการยืนทำงานมากกว่า ถ้านั่งยองๆมันไม่ค่อยได้งานนะมันตามหลักการทำงานของมนุษย์เอาโต๊ะวางสักตัวหนึ่งแล้วทำงานมันจะง่ายขึ้น นะไม่ต้องทำเกษตรทำดินจะต้องนั่งอย่างเดียวยืนก็ได้เหมือนเวลาเราทำงานในโรงงานอ่ะเออ เรายืนใช่ไหมในบางกิจกรรมส่วนใหญ่อ่ะมันจะไวและง่าย โอเคไหมมีโต๊ะทำงานสักโต๊ะหนึ่งนะครับ พอทำเสร็จผมก็วางไว้ข้างล่างเตรียมใบเตรียมอะไรมาใบเสร็จก็เก็บใส่ถุงเอาไว้เตรียมเอาไปทำปุ๋ยอีก สองสาม วัน อ่ะวิธีการครอบควบแน่นก็คือคุณเห็นถุงพลาสติกไหมฮะมันคือถุงพลาสติกที่เขาแถมมาในทุกๆวันเนี่ย เน้นถุงใสขอเป็นถุงใสถุงขุ่นก็ได้เพราะแดดมันจะต้องเข้า แล้วถุงไม่ใสไม่ขุ่นได้ไหมพี่ ได้ถุงทึบผมก็ลองมาแล้วเดี๋ยวไปดูผลกันอืมอันนี้เอาแบบชาวบ้านเอา เอาตามๆเขาก่อนเออเอาให้แสงมันเข้าก่อนแล้วถุงถุงทึบแสงเข้าไหม แสงก็เข้านะแต่เข้าน้อย คุณลองเอาหัวมุดเข้าไปในถุงสีเหลืองเลยคุณเห็นอะไร แล้วคุณเอาถุงสีเหลืองนั้นอะไปมองไปมองที่หลอดไฟอ่ะคุณลองทำดิแบบผมเนี่ยมองเลย คุณก็จะเห็น หลอดไฟใช่ไหมแต่เพียงจะเป็นสีเหลืองคือมันก็เป็นแสงเหมือนกันแหละมันก็ทำใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ไม่ต้องคิดมากแต่ว่าถ้าเป็นแบบใสมันก็จะเป็นแสงธรรมชาติหน่อย เท่านั้นเองครับ ก็หนังยางมัดทั่วเข้าไป นะครับ อืม อ้าวทำไมถุงนี้ไม่ทำเหมือนถุงนั้นล่ะพี่ ถ้าคุณมีถุงที่มันใหญ่พอคุณมัดเป็นมิกกี้เมาส์งี้ก็ได้นะ เราเราแค่ต้องการไม่ให้อากาศข้างนอกกับข้างในมันเข้ามาหากันอะ เออคุณจะมัดยังไงคุณก็มัดไปเถอะ ถ้าคุณมีถุงที่เล็กคุณมีหนังสติ๊กคุณก็ใช้ได้ อืมนี่ทำเสร็จผมมีเห็นไหมทั้งถุงขุ่น ถุงใสผมก็วางไว้ในที่ร่มๆนะฮะเพราะว่าอะไร ต้นไม้มันยังไม่แข็งแรงมากมันสู้แดดแรงมากไม่ได้หรอกแต่ช่วงนี้เป็นช่วง ช่วงเป็นประโยชน์ของเราครับคือฝนมันตกอากาศที่ได้ก็จะค่อนข้างชื้น มันก็จะไม่ร้อนมากก็มาซุกๆเอาไว้ใต้ต้นไม้ก็ได้ รอวันที่มันงอก โอเคไหม พี่ไม่มียาง ไม่แล้วถุงก็เล็กด้วยมีเทปไหม เทปเทปม้วนอ่ะเออแปะ อะไรก็ได้ให้มันอยู่ติดกันอ่ะ พี่ไม่มีอะไรเลยเอาถุงคว่ำหัวลงเอาเอาตูดแก้วนั่นแหละทับตัวมัน <laughs> เอาน้ำหนักของแก้วทับเอาแก้ปัญหาให้หมดละ ลองฮะ ลองดู เห็นไหมมันก็ไม่ได้ยากอะไร เดี๋ยวหลังจากนี้สิบห้าวันเราก็จะไปทำกันที่เทปที่สามนะครับวันนี้เราก็มาทำการควบแน่นให้ดูอธิบายให้เห็นว่าการควบแน่นมันคืออะไร เราเห็นทุกวันจากการระเหย นะครับเราเห็นควบแน่นทุกวันแต่เป็นรูปแบบอื่นรูปแบบขวดที่เอามาตั้งอยู่ข้างนอกนะครับผลต่างจากอุณหภูมิทำให้เกิดหยดน้ำขึ้น แล้วเดี๋ยวใน อี พี หน้าเราก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับว่าผลลัพธ์ของไอไซญี่ปุ่นของผมมันจะเป็นยังไง วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ